คือบางครั้งเนี่ยเราเราใช้คำว่าห้ามเด็ดขาดเนี่ย เราเราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะนะว่าไม่อยากให้ลงไปเล่นเลยเพราะว่าไม่ช่วงไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนที่มันมีเขาเรียก reef current นะนะ ว่ามันกระแสน้ำที่มันมันหมุนบนเนี่ย เราเรากะเวลาไม่ได้ไม่รู้มันเกิดขึ้นเวลาไหนถ้าเลี่ยงได้ก็อยากจะเลี่ยงอยากให้เลี่ยง ไลฟ์การ์ดตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด ห้าจุดด้วยกันนะครับรวมถึงหาดลายิหนึ่งจุด เเราก็มีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ ไออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราไปเตรียมพร้อมไว้หลังสถานีตำรวจโดยที่มีตู้คอนเทนเนอร์เก็บ แล้วก็มีเรือ มีเจ็ตสกีที่เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็มีการเรียกเตือน ในกรณีที่หน้านี้ ธงแดงขึ้นตลอดนะครับ แล้วก็เราทำมากไปกว่านั้นก็คือช่วงนี้มันมีขยะมรสุม ขยะมรสุมเนี่ยมันจะมีขอนไม้ลอยเข้ามา ลอยแล้วมันไม่โผล่มันก็อยู่ประมาณปิ่มๆน้ำ ทีนี้มันมันจะไปมีผลอะไรมีผลกับเรือเจ็ตสกีของ lifeguard ที่ออกไปช่วยนักท่องเที่ยวนะ เราก็ได้แต่เอา
ก็อาจเป็นอันตรายได้
เป็นอันตรายครับอันตรายต่อไอ้เจ็ตสกีด้วย
เรือประมงเรือ
เรือประมงเรืออะไรพวกนี้เราก็พยายามที่จะ เอ่อเมื่อมันมันถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนหาดแล้วเนี่ยอย่าให้มันลงกลับไปอีก
ก็เอาขึ้นมา
เราก็เอาขึ้นกลับเอ่อเอาขึ้นมาเก็บซะ คือบางครั้งเนี่ยเรา เราใช้คำว่าห้ามเด็ดขาดเนี่ย เราเราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะนะว่าไม่อยากให้ลงไปเล่นเลยเพราะว่าไม่ช่วงไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนที่มันมีเขาเรียก reef current นะนะ ว่ามันกระแสน้ำที่มันมันหมุนบนเนี่ย เราเรากะเวลาไม่ได้ไม่รู้มันเกิดขึ้นเวลาไหน ถ้าลงนะต่อให้เชี่ยวชาญเหมือนหาดสุรินทร์นะนะ ต่อให้คนเชี่ยวชาญว่ายน้ำเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะ ก็เลยบอกว่าถ้าเลี่ยงได้ก็อยากจะเลี่ยงอยากให้เลี่ยงแล้วเราก็กำชับเวลาของ lifeguard เนี่ย ถ้าคุณสามารถลากยาวไปถึงหกโมงเย็นนะหรือว่าเช้าเนี่ยแปดโมงเช้าคุณไปถึงก่อน ก็พยายามที่จะเฝ้าดูเพราะว่าบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาเขาอ้างว่าเขาเสียไอ้จ่ายค่าเครื่องบินมาแล้ว อยากจะมาใช้ชีวิตใช้อยู่ชายหาดให้มันสมกับค่าเครื่องบินที่เขาจ่ายมาไอ้นั้นไอ้นั้นก็เราก็เราก็เห็นว่าเออถ้าเขาอยากจะเล่นจริงๆก็ให้อยู่ในความดูแลของ lifeguard เรานะครับ
แจ้งอาจจะแจ้งเตือน lifeguard สักหน่อยบอกกับบอกกล่าวกับ lifeguard
แจ้งอ่าใช่ <laughs> พอผมอยากจะเล่นจริงๆแล้วขออนุญาต
ของเซิร์ฟ
ถ้าคุณอยากจะลงจริงๆอ่ะ lifeguard อยู่ตรงนี้แล้วคุณลงไปอ่าได้